สวัสดีครับคุณสมนึก
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับผมมันเกิดอาการผิดปกติไปครับ
ค่ะ
ครับ
พออยู่ๆมันก็หดตัวโดยกระทันหันนะครับ
คุณสมนึกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดหดตัวกระทันหันหมายความว่าไงนะขณะกำลังมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือสอดใส่เข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อืม
คือมันไม่เหมือนปกติเมื่อเมื่อก่อนๆนั้นนะครับ
ครับ
คือผมเข้าใจหมายความว่า คือคุณสมนึกเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยสามารถสอดใส่องคชาตเข้าไปได้แต่คงการแข็งตัวไว้ไม่ได้มันอ่อนตัวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเป็นอย่างนี้หลายครั้งหรือยังครับ
เริ่มเป็นเมื่อประมาณไม่ถึงสองเดือนนี่นะครับ
ไม่ถึงสองเดือนเองนะครับ
แต่พอหลังจากนั้นแล้วก็ ก็สอดใส่ได้แต่ว่าอาการมันจะ มันจะรีบหดตัวเร็วเราต้องรีบๆอะครับ
เราต้องรีบๆแล้วแต่หลั่งได้ยังหลั่งได้ใช่ไหมครับ
อืม
บางครั้งก็ไม่แน่ใจว่ามันหลังหรือเปล่าเพราะว่ามัน
มันอ่อนตัวไปก่อนเลย
ครับผม
โอ
ครับ
้
อันนี้ก็เป็นอาการเริ่มต้นของโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับคุณ
ค่ะ
ครับ
สมนึกนะฮะซึ่งในวัยคุณสมนึกเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะฮะจะพบแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
แต่อย่างนี้ยังถือว่าอาการยังน้อยนะยังสอดใส่เข้าไปได้เพียงแต่คงการแข็งตัวไว้ไม่ได้นะฮะซึ่งเป็นลักษณะของเส้นเลือดแดงที่มันพองตัวไม่ดีนะฮะ
ครับ อืม
ก็ต้องดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้คุณสมนึกเนี่ยเส้นเลือดแดงตีบแข็งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อายุมากขึ้น
อ่า
นะฮะเป็นเบาหวานหรือเปล่านะฮะเป็นไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่า
อือฮึ
ครับ
นะฮะ ทั้งปัจจัยต่างๆพวกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เส้นเลือดแดงมันตีบมันแข็งมันยืดพองไม่ดีนะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณคุณสมนึกต้องเช็คสุขภาพแล้วนะครับวัยนี้
ครับผม
นะครับไปเช็คดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ผมกล่าวมาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ส่วนการรักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศของคุณสมนึกในอาการยังน้อยนะฮะ ก็ อาจจะเริ่มจากการออกกำลังกายนะฮะถ้าร่างกายแข็งแรงขึ้นมีการสูบฉีดโลหิตดีขึ้นนะ
ครับ
อาการน้อยๆอย่างนี้บางทีก็ดีขึ้นได้นะฮะบางทีดีขึ้นได้แต่ต้องไปดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงและคุมอย่าให้มันแย่ลงกว่านี้นะฮะแล้วถ้ายังไม่พอใจในคุณภาพของการมีเพศสัมพันธ์ต้องการให้การแข็งตัวแข็งตัวเต็มที่กว่านี้
อืม ครับ
การคงการแข็งตัวไว้ได้นานกว่านี้จะได้ไม่ต้องมีปัญหาหลั่งเร็วอย่างที่คุณคุณสมนึกเป็นนะฮะ
อืม
ก็คืออาจจะต้องใช้ยารักษาสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
อย่างนี้ปรึกษากับคุณหมอแบบไหนได้เลยคะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าอาการอย่างที่คุณสมนึกเป็นเนี่ยค่ะ
ครับก็ ก็ถ้าโดยตรงก็ควรจะพบศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ
ปัสสาวะเพศชายนะคะ
นะครับแต่ว่าอาการนี้ค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่ตอบสนองต่อยาขนาดต่ำๆครับ
ครับ
อืม
เอาละครับขอบคุณคุณสมนึกนะครับ